วิธีการทำไส้ถั่วแดงในขนมญี่ปุ่น สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญ เป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ วันนี้เราเอาเรื่องการทำไส้ถั่วแดงในขนมญี่ปุ่นมาเล่าให้ทุกคนฟัง ไส้ถั่วแดงแบบนี้ภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่าอังโกะ อังโกะจะมีอยู่ทั้งหมด 5 แบบ แบ่งกันไปตามวิธีทำแล้วก็ความละเอียดของเนื้อถั่วแดง และในวิดีโอที่ทุกคนได้เห็นอยู่นี้ก็คือโคชิอัน หรือว่าถั่วแดงแบบละเอียดค่ะ เริ่มจากการนำเม็ดถั่วแดงเม็ดเล็กมาต้มในไฟกลาง ต้มไปจนกว่าน้ำจะเดือด ให้ใส่น้ำเยอะๆ ให้ท่วมถั่วเลยนะ เดือดแล้วก็เทเอาน้ำทิ้ง เก็บถั่วเอาไว้แล้วเติมน้ำใหม่ จากนั้นก็ต้มต่อไปอีก ทำซ้ำแบบนี้อยู่ทั้งหมด 3 รอบ ตั้งแต่ในรอบ 2 เราจะต้มต่อด้วยไฟแรงนะคะ ในการต้มรอบสุดท้าย พอน้ำเดือดแล้วก็ให้เปลี่ยนมาใช้ไฟกลาง แล้วก็ปิดฝา จากนั้นก็ต้มต่ออีก 40 นาที จริงๆ มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ แต่ว่าใช้ความละเอียดอ่อนมากๆ เลย พอต้มครบ 40 นาทีแล้วก็ให้เอากระชอนมาวางบนชามเหล็กใหญ่ๆ แล้วก็เทเอาถั่วใส่ รอจนกว่าถั่วทั้งหมดจะสะเด็ดน้ำ หรือว่ารอให้น้ำออกให้ได้มากที่สุด ถ้าจะให้ดีควรย้ายภาชนะอีกที เพื่อให้เหลือน้ำอยู่ในถั่วน้อยที่สุด เสร็จแล้วก็ให้หาไม้มากดถั่วแบบนี้ เพื่อเป็นการบด ถ้าใครไม่มีก็ใช้ไม้พายได้นะคะ ตอนบดๆ ไปมันก็จะฝืดหน่อย สามารถเติมน้ำลงไปอีกนิด เพื่อให้เราได้เนื้อถั่วแดงที่เนียนขึ้น แล้วก็มีปริมาณมากขึ้น ถั่วแดงที่เราจะนำไปใช้จริงๆ คือถั่วแดงที่ลอดรูออกมาอีกทีค่ะ เพราะว่าที่เหลือด้านบนนี้จะเป็นกาก เราจะต้องนำกากของเปลือกถั่วไปทิ้ง แล้วใช้ผ้าขาวบางมากรองเนื้อถั่วที่บดผ่านกระชอน แล้วก็บิดน้ำออกอีกที ขั้นตอนนี้เราไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ แล้วก็ให้เรานำเนื้อถั่วแดงที่บิดน้ำออกแล้วมาใส่ในหม้อ แล้วก็เติมน้ำตาลลงไป จากนั้นก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำตาลจะละลายให้เข้ากับถั่ว เนื้อก็จะเนียนละเอียดแบบนี้เลยค่ะ ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึง ขอพูดต่อของประเภทไส้ถั่วแดงนะคะ ไส้ถั่วแดงแบบนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 5 แบบ ก็คือ ซึบุอัน ซึบุชิอัน โคชิอัน ซาราชิอัน แล้วก็โอกุระอันค่ะ ถ้ารู้สึกว่ามันยากไปให้จำแค่ 2 แบบก็พอค่ะ คือซึบุอันกับโคชิอันค่ะ ซึบุอันก็คือถั่วแดงเนื้อหยาบ แล้วก็โคชิอันคือถั่วแดงเนื้อละเอียดที่ทุกคนกำลังดูนี่แหละค่ะ มาดูวิธีทำกันต่อนะ หลังจากที่เราเคี่ยวจนได้ถั่วแดงเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ก็ให้ปิดเตา แล้วก็ตักใส่ชามใหญ่ๆ จากนั้นก็นำชามนี้มาวางไว้บนน้ำเย็นจัด แล้วก็คนต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหายร้อน ถึงจะเอามาทำขนมได้ค่ะ เรียบร้อยแล้ว